สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ 8 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การบริหารงาน HR ที่ยั่งยืน หรือ HR สีเขียวค่ะ ความหมายของ HR ที่ยั่งยืน หรือ HR สีเขียว คือแนวทางการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ไม่เพียงคำนึงถึงผลประโยชน์ทางธุรกิจระยะสั้น แต่ยังใส่ใจต่อผลลัพธ์ระยะยาว ทั้งต่อพนักงาน องค์กร สังคม และสิ่งแวดล้อม แนวทางนี้มุ่งเน้นการสร้าง Human Sustainability ซึ่งครอบคลุมการดูแลสุขภาวะ หรือ Well-being ของพนักงาน หลักการสำคัญ Sustainable Workforce การพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง Reskilling หรือ Upskilling Employee Well-being ส่งเสริมสุขภาพกายใจ ความปลอดภัยทางจิตใจ หรือ Psychological Safety Equity and Inclusion การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีความเท่าเทียม และเปิดกว้างต่อความหลากหลาย หรือ DEI Environmental Responsibility การลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Long Term Value Creation มุ่งสร้างคุณค่าให้ทั้งพนักงานและสังคม มากกว่ามุ่งกำไรในระยะสั้น ความเชื่อมโยงกับ SDGs SDG 3 ส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี SDG 8 การสร้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ SDG 10 ลดความเหลื่อมล้ำในองค์กร SDG 12 การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน และ SDG 13 การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างการปฏิบัติ 1. บริษัทที่ใช้ระบบดิจิทัล HR ลดการใช้เอกสารกระดาษและการเดินทาง โดยเปลี่ยนมาใช้การสัมภาษณ์ออนไลน์ 2. การใช้ Skill Based Hiring ที่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีปริญญา แต่มีทักษะเหมาะสมได้เข้าทำงาน ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ 3. การจัดโครงการ Wellness Program เพื่อดูแลสุขภาพพนักงานทั้งกายและใจ เช่น ฟิตเนสในองค์กร โปรแกรมให้การปรึกษาทางจิตวิทยา และ 4. นโยบาย Flexible Work หรือ Hybrid Work เพื่อลดการเดินทาง ลดมลพิษ และสนับสนุน Work-Life Balance
1. เปรียบเทียบหัวข้อ HR ที่เลือก ในอดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันในยุคดิจิทัลเป็นอย่างไร HR ในอดีต มุ่งเน้นงานธุรการและบุคคล เช่น สรรหา ฝึกอบรมขั้นพื้นฐาน ประเมินผล ใช้เอกสารกระดาษ และทรัพยากรสิ้นเปลือง วัดผลงานจากปริมาณบวกคุณภาพงานเป็นหลัก ยังไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน HR ในปัจจุบัน เชื่อมโยงงาน HR กับความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม ใช้ดิจิทัลแทนกระดาษ e-recruitment e-learning สนับสนุนการมีส่วนร่วมในโครงการสิ่งแวดล้อม 2. การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบอย่างไร Green HRM ไม่ได้เป็นเพียงแนวทางการบริหารบุคลากร แต่เป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ช่วยให้องค์กรก้าวสู่ความยั่งยืน แรงงานรุ่นใหม่ Gen Z เลือกทำงานกับองค์กรที่มีคุณค่าและความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม มากกว่าผลตอบแทนทางการเงินเพียงอย่างเดียว Green HRM จึงเป็นแรงดึงดูดและช่วยรักษาคนที่เก่ง สำหรับบริษัท สร้างภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ เช่น โตโยต้า ลดต้นทุนระยะยาว และสอดคล้องกับมาตรฐาน ESG และ SDGs เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก บทบาทใหม่ของ HR เดิมที HR มุ่งเน้นเพียงการจัดการบุคคลและเอกสาร แต่ปัจจุบัน HR กลายเป็นผู้นำการขับเคลื่อนความยั่งยืนภายในองค์กร เช่น Unilever HR มีการพัฒนาโปรแกรม Sustainable Living Plan ที่เชื่อมโยงการฝึกอบรมและประเมินพนักงานเข้ากับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม 3. แปลและเรียบเรียงบทความ ความยั่งยืนของมนุษย์ และความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน อ้างอิง Deloitte Insight 2024 ปัจจัยที่คุกคามความยั่งยืนของมนุษย์ ความเครียดและการเหนื่อยล้าของพนักงาน ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและสังคม ความหลากหลายและความเท่าเทียมที่ไม่เพียงพอ ความสำคัญของ Human Sustainability ต่อองค์กร ผลประกอบการที่ดีกว่า การดึงดูดและรักษาพนักงานคุณภาพ ภาพลักษณ์องค์กร และความไว้วางใจจากผู้บริโภค แนวทางการสร้างความยั่งยืนของมนุษย์ เปลี่ยนวิสัยทัศน์ต่อพนักงาน สร้างความปลอดภัยทางจิตใจ ลงทุนในการพัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ส่งเสริมความหลากหลายและการรวมกลุ่ม สรุปบทความ การมุ่งเน้นความยั่งยืนของมนุษย์ และความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน ไม่ใช่เพียงแนวคิดด้าน HR แต่เป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืน และประสบความสำเร็จในระยะยาว องค์กรที่สนับสนุนพนักงานในทุกมิติ จะสามารถดึงดูดและรักษาพนักงานที่มีความสามารถสูง สร้างนวัตกรรม และได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภค และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างยั่งยืน
ตอบคำถามข้อที่ 4 การบริหาร HR ที่ยั่งยืน HR จะสนับสนุนเป้าหมายความยั่งยืนขององค์กรได้อย่างไร HR ควรผลักดัน Human Sustainability เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์องค์กร โดยให้ความสำคัญกับ Well-being ของพนักงานเป็นอย่างแรก อย่างที่ 2 HR สามารถออกแบบระบบสรรหาให้ไม่เน้นแค่คุณสมบัติในอดีต แต่สนใจทักษะที่จำเป็นในอนาคต เพื่อให้พนักงาน employable ตลอดชีวิตได้นะข้อที่ 3 ใช้ Metric หรือ KPI ที่วัดได้ผลได้จริง เช่น วัด well-being ไม่ใช่แค่ความพอใจ แบบวัดเวลาทำงานล่วงหน้า อีเมลหลังเลิกงาน เวลาหยุดพักใช้ PTO หรือ Turnover ของพนักงาน ความเท่าเทียมค่าจ้าง ข้อที่ 2 หน้าที่งาน HR สีเขียว HR สีเขียวหมายถึงการบูรณาการมิติด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเข้าไปในทุกกระบวนการของ HR อย่างแรกใช้วิธีคัดเลือกที่เน้นทักษะมากกว่าคุณวุฒิอย่างเดียว เช่น ไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญา แต่มีทักษะที่เหมาะสมกับงานฝ่ายนั้น อันที่ 2 คัดเลือกคนที่มี mindset ด้าน sustainability มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม 3. ฝึกอบรม well-being ทั้งทางกาย ใจ สังคม อบรมให้ทันเทคโนโลยีใหม่ ทักษะใหม่ รางวัลไม่ใช่แค่ผลงานทางการเงิน แต่รวมถึงการสนับสนุน well-being เช่น incentive หรือโบนัสสำหรับ manager หรือทีมที่ลด burnout work life balance ดี เป็นต้น สิทธิประโยชน์ทางการเงิน เช่น สต็อก สิทธิทางสุขภาพ ลดค่าใช้จ่ายสุขภาพให้พนักงาน frontline ลูกจ้างระดับล่าง การประเมินผลงาน เพิ่มเกณฑ์ประเมินพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน well-being เช่น การทำงานหลังชั่วโมงปกติ หรือความเครียด หรือความสมดุลงานกับชีวิต วัดผลต่อคน ไม่ใช่แค่ input หรือว่า output ขององค์กรอ่ะ เช่น วัดว่าพนักงานรู้สึกว่ามีชีวิตดีขึ้นไหม มีความหมายกับงานไหม แล้วก็แรงงานสัมพันธ์ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดรับฟังเสียงพนักงาน มีการมีส่วนร่วมของพนักงาน ลูกจ้างภายนอก ซัพพลายเออร์ supply chain งานชั่วคราว เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่คนคาดหวังจริงๆ
ข้อ 3 ควรประเมินพนักงานตามพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ควรทำอย่างรอบด้าน การประเมินผลการทำงานควรครอบคลุมถึงพฤติกรรมที่สะท้อนความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วย เช่น การมีส่วนร่วมในการแยกขยะ การลดการใช้พลังงาน การเข้าร่วมกิจกรรม CSR หรือโครงการด้านสิ่งแวดล้อม องค์กรสามารถกำหนด KPI ด้าน Green HR เช่น อัตราการใช้กระดาษต่อพนักงานต่อปี ระดับการมีส่วนร่วมในโครงการลดคาร์บอน หรือคะแนนการประเมินความรู้สึกมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม Deloitte 2024 ยังเสนอว่า องค์กรควรสร้างตัวชี้วัดด้าน Human Sustainability